ดีค่ะ พี่น้องค่ะ Good morning everyone ค่ะ ตอนเช้า
อะไรนะเอฟวันอะไรนะ
Good morning everyone
Everyone
ยาทานอาหารเช้าค่ะเป็นเฟรนช์ฟราย
นนเอาแม่ไปแช่น้ำแข็งนี่
มานากำลังออกแบบแบบนี้ไก่ตาวัตศิลป์ให้พี่น้อง
เล่นได้ใดเนี่ย
ได้ยินมั้งครับมันจะซ้อมเพลงก็เล่น
สอนแบบนี้ได้ยังไม่กินก็บ่แซ่บสิลูกกินตั้งแต่
หาหมามา
ตอนเสียงไหนก็ใส่ลำโพง
เออ
ไว้บอลูกกินให้มันเบิดจะไปกินยาเอาของมาจุ่มเอาของมาจำน้ำออกลูกชายกินตัวลูกไปมันหอดมันจะมีแห้ง
ยายจะได้ไปหาหมอ
เดี๋ยวสิพาไปฉีดยา
ไปหอดไปหอดอีกแล้วไปฉีดยาเลย
พ่อได้นี่
พ่อเขาต้องตื่นไว้อยู่แล้วพ่อตกคนของลงบรรลุ
เพื่อกันซีนมา
เจ้าของเป็นสร้างเท่านาก็จะเฮ็ดออนแอนไรแหม่
พ่อเขาเจียวรถไปสอบ
แหม่
ไข่เด้อเนาะไข่แห้ง
แย่ไปแล้วเมื่อคืนน่ะ
พ่อหอน
ไปสอบที่รถเขาอ่ะเจ้าของไปใส่เบิด
ไปหอดเขาต้องคุณของลุงอะไรสำคัญ
อย่าว่าเถอะ
พ่อลูกสิไปเอาไปส่งเพราะว่า
ถุงเสื้อผ้าที่เอาไว้
ประกาศ
มาม่าหนูถุงเสื้อผ้าที่เอาไว้ใต้บอสนะเสียเบิดเป็นกระเป๋าข้างใน
ลวกหลาย
แต่คือใส่พอพักหลายๆเนี่ยแม่
ๆก๋วยเตี๋ยวน้ำตกร้านนี้มันเป็นธรรมดาเด้น้ำตกเขาเจ้าเฮ็ดจากเลียนหมาด
มามือนี้บ่เคยเมื่อยบ่
กินแล้วอยู่ยืน
เปิดวงมาผมบ่เคยหลับแต่มือนี้หลับหลับก็ติดลงลงจากสากแล้วก็บ่ไกลมาถาเตะลาดเลยว่ามาถาบ่ได้
รับเป็นสั่นก็ดีได้แหละ
ำเอี่ยง
มันเมื่อย
อิ่มแล้วมั้ย
เพลียอยู่
อิ่มแล้วมาต่อ
อิ่มซื่ออยู่บน
อิ่มแล้วก็ถือสิกิน
เอาเอากินกินกล่องเอียงคือหรอคักแท้
ร้านก๋วยเตี๋ยวมาถาเขาเนาะแต่มันเขาบ่มีได้กินมื้อนี่คิดว่าเราได้ว่าบ่มีบ่มีได้กินแล้ว
ไปไปใจายเงิน
ไม่กินได้ไปจอดกินผู้เขียว
เอาพักหลายๆเด้อภูมินั่นเด้อเอาพักกันนี่เป็นเป็นก้อน
เราตะพักกันได้ไหมอ่ะ
คุณพ่อไปตัดใบอ้อยผมมาใส่พร้อม
เมื่อยเว้าให้มันมีศีลนี่แน่
ไปแม่ลำดวนไปบ่
ไปบ่ลูกเอ้ยเอ้ย กลับมาอยู่กินอยู่กินเด้อลูก
เออ เจเวอร์ก็เบิ่งใจแน่
เบิ่งอยู่นี่ล่ะพยายามเบิ่งอยู่
ๆนี่ยังนะจะหักบอก
น้ำเกลือกับผ้าเป็นไส้เลี้ยว
เอามามาผมว่านั้นได้แท้
คันใส่น้ำเกลือบ่เศร้าก็ไปใส่น้ำผงชูรสมื้อนเศร้า
โอ้ยอิ่มถอผู้จัดการก็กินหลายหาย
ร้านเดียวพี่น้อง
เอาพักให้ผมหลายๆเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้
งานมีอยู่ร้านเดียวแจกสวดๆอยู่
เพิ่นขายดีแต่เมื่อคืนแล้ว
คือไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
จะกินใจสิขาด
กินจนสิขาดก็ดีหิวหลายแต่ลูกเว้ย
บนคนอื่นกินแต่เสียบ่
กินให้มันกินในสมอยากเยอะได้มาแล้ว
ไอ้ถามเนี่ยถอยใหญ่มันมีสั่นก็หนีว่าส่ง
หมูครับหมูครับ
มามาแล้วมาแล้ว
บอกกูนี่กูจะไปซื้อ
ไปกินใส่กันพ่อใหญ่แบง
ฉันว่าจำมันนะกับว่าแม่นนะคันสั่นรุ่นนี้จำใครดิใครรอดยายเขียวแม่ค้าเคียงบนสีล้วน
ตั้งไปว่า
ตั้งแล้ว
เก็บเสียเวที
ตั้งแล้วชิปรวมไปด้วยแม่ตัวเนี่ยตั้งแต่ตีบความให้ตีแม่ค้าความเลี้ยงความมือนี่
ผู้ใดเลี้ยงครูไก่บ่
ใกล้เที่ยงบ่
ลวกเสร็จแล้วสาวเสิร์ฟสิเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปว่าท่านใส่
เมื่อคืนนี่เลี้ยงไปแล้ว เมื่อคืนนี่เลี้ยงแล้ว
แม่ลูกชิ้นลอยลอยหนึ่ง
เลี้ยงอิหยัง
ไอ้ติ๊บแม่ไอ้ติ๊บฮอดแม่ค้าพร้อมเมื่อคืน
จ้า
เลี้ยงอิหยัง
เรียกกันนั่นดี
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เอ้าคือ
หมู
แล้วคือหูอหย่าง
คือบ่ได้กินนำ ออกไปกินแต่เหิง
เมื่อคืนนี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
อุ้ยผักสลัดนะ
ทุกคนเลี้ยงไปสี่ร้อยไอ้ติ๊บแม่ค้าไอ้
นี่ผักสลัด
บ่ฮอด
กิดติ๊บ
นี่ผักสลัดจะบอก
โอ้
ผักสลัดอะไรเนี่ย
สลัดค่ะสลัดมี
เอาของหนูได้แม่ไปลืมหนูตี
มีอิหยัง
ผักสลัด
โตนั่นฉันจะครบว่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปสักนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องเบาหวานขึ้นค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
น้ำตาลไปใส่
เออแม่ค้าเถียงกันหรอบัด
น้ำตาลไม่หยุด เต้เบิดแล้ว แม่น้ำตาลเบิดแม่
แม่น้ำตาลเบิดไป น้ำตาลครับ
แล้วจะบอกไปเอาปลาอ้อย
น้ำตาลเหมือนกันอันตุ้งถวยเก้าๆนี่มาถอกให้กันฮะมันหวานตึม
กินในเบิร์ดกินในเบิร์ดเด้อกั้นใจกินเอา
โอ้ยบ่แมันเอมมี่
บังคับเจ้าของกินกินให้ได้
นะ
แซ่บหลาย
ได้กินก๋วยเตี๋ยวกล้วยแล้วนี่
ฮ้วย จักสิเว้าอิหยัง
มาเถ่ามานั่งลง
เบิ่งผู้จัดการกินก็มีแรงดอก เฮ็ดกินข้าวกินหยังได้
นึกว่าจะกินบ่ได้เนาะ
เออ
หยิบกระดาษทิชชู่มาสับน้ำตาให้มัน
คิดนำผู้ชายหลายก็เลยอันนี้
มักเขาหลายผู้สิตายก็แม่นเจ้าของบ่ได้เป็นตัวสำรอง
เออ
แต่น้องต้องกิ
ได้ยินหมอลำควรคำตามสาย
หอบเอา ความฝัน
โอ้ยจะติดฟังเพลงใด
มาจบอยู่หลาน
ให้มันจบจากเพลงก่อนนะ
เออ
บ่จบจากเพลงนี่สามคนกับสามเพลง
อะไร
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
แม่
เรายาแก้ไอน้ำฉันนั่น
ทำเป็นตายากแล้วก็ยุกหมอนไม่ให้มันพากันเฮ็ดเอาซะเด้อ
สู้แม่กันเลย จะบอกเราจะมากินแต่เมื่อคืนผม
เป็นตาเมียให้
แต่ที่เฮ็ดจังซั่นละ ที่เฮ็ดจังซั่นละตัว
แม่เป็นเล็กฟังนี่มาได้ได้เด้อค่ะ
เออ
โอ้ยปวดประสาทพี่น้องเอ้ยขอไปก่อนดอกขอปวดประสาท
เจ้าเจ้า
โอ้เช้าล่ำมาขายก๋วยเตี๋ยวเราขายดีโพด
เจ้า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 ดี
เพื่อนเราก็ต้องกินดอกก๋วยเตี๋ยวนั่น
เออแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวเนาะอันขายดีปะนี่ มีร้านเดียว เอาจังซั่นล่ะพี่น้องปวดปวดประสาทกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิขึ้นรถนอนเดินทางไปต่อตลาดเทิดไทย จังหวัดโคราชนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจที่มาสมัยเป็นแพงเด้อครับ
โอ้ย
กำลัง
ลืมขอตาก่อน
ทางนะครับเดี๋ยวที่นี่ฝากพี่ฝากน้องไปซะนี่พ่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รีบจ้า
ค่ะ
ลงไปเถอะวะฝากนั่นนะจ้าวันที่หนึ่งกุมภาเงินดิจิตอลเขา
เขาอีรีบ่บุ
สี่กิโลค่ะได้กลับไปใส่อยู่บ้านปิดวงผุนละเขาจึงสิได้ใส่
โอ้ยพอดีดับเบิดเขตก่อน
บ้านจะมีแนวกินบ่คะบ่มีอยู่มีปั๊มปตทอยู่ก็จะไปซื้อแต่ปั๊มปตทอันติ
คันมันบ่มีในระยะ4กิโลแถวบ้านเฮาเขาก็ไปให้ตั้งหลักใหม่อยู่เขาให้ไปตั้งหลักใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าใจ
ออกจากบ้านบิดบิดบ้านเฮาไปก่อนสิฮอดร้านค้า4โลเขาให้ตั้งหลักไป
บ่ได้ใส่ดอก
ล่าล่าเมื่อใส่เงินบอสผมล่าเมื่อใส่เงินได้ไหม
มันเป็นยังไงผมว่าเข้าใจ
เงินหมื่นหนึ่งเตือนยาสูบก็บ่ได้
เอาซื้อหยังได้แน่สัน
คือ
ห้ามห้ามซื้อเหล้ากับ
น้ำน้ำ
เหล้ากับบุหรี่ เนื้อก็ได้ค่ะ ห้ามซื้อเหล้ากับยาสูบ
น้ำน้ำก็ได้สร้างมาติด
เบิดนั่นเด้ข้างหลังอะ
ติดนี่ไม่ได้เลย
มันมีน้ำแพ็กอยู่เด้ล่ะไปใส่หรอ มันก็มีแต่อันบ่เย็นล่ะ มันก็บ่ได้เย็นแฮงอันนี้เขา
อยู่ดอกคุณบ่ได้ต้มไว้
แม่นเอา
กินหลายๆดูเอ้ยกินให้มันใหญ่
พวกที่
พวกขึ้น
ซื้อมาที่
โอ้ยเสี่ยวยังโดนแท้
คนหลายคนหลายโอ้ย
วันนี้เราจะไปไหนต่อ
นี่มีปืนบ่ครับ
เออ
จะปืนยิงแก๊สจ้ะ
เพื่อไทยไอ้อันก็อยู่ไหนมามาฝากโลกสองโลกไหนมา
บ่ได้จักแม่
Good very good เหรอ
เขาขายลูกโป่งสวรรค์เป็นราคาขายของขาย
I
ฟองละบาทเขาไปใส่ถังแก๊สเขา
ก็ว่าอย่าง
ไม่ได้กินได้แบบนี้
ไอสไปซี่บริกู
แซ่บ
แซ่บปะ
บอกจะถีบตาบอดดิ
จะมาเกิดหัวแตกเด้อถ้าฝันบอกมาแจ้งแก่
วุ้นเส้นเนื้อเนื้อหมูจ้า
การติด
จะมาม่าพวกนี้แล้วน่ะ
โอ้ยแต่ชีเป็ดสีกระเดียนก็ยังกินอยู่ดอก
เอา
อ๋อ บิดแม่